สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องสไตล์เจนงค่ะเพื่อนๆจ้ามาพอน้องมาอีกแล้วนะคะซื้ออาหารแล้วจัสมินทักทาย เอฟ ซี หน่อยลูก มาลูกมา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 ให้อาหารน้องมาเร็วๆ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 สองโตเด้อลูกเด้อ
คือว่าป้อนมัน
เอาแม่สิจับน้ำป้อนคนละโตไง นะคะ นี่นะคะ มาลูกมาเถอะมาอีกเถอะมาอีกเลยนะเถอะมาให้เป็นให้ให้เพื่อนด้วย นี่ให้เขางับได้ก่อนนะคะให้เขางับได้ก่อนนะลูก อ่ะให้ลูกให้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  เหมือนกันละมาให้น้องมากินอาหารเหมือนเพื่อนจ้า น้องจัสมินนะคะ อ้าวว้าวอุ้ยบ่กัดดอกลูกเพิ่นบ่กัดลูกเพิ่นบ่กัดอีหล่ะอีหล่ะบ่ต้องย่านลูกจับยาวๆสิเพิ่นคาบอาหารได้ นี่เพิ่นกินอาหารได้ได้ล่ะจะค่อยไปอุ้ย <laughs> ย่านเขา <laughs> ป้อนตัวนั้นนั่นแน่ลูกโอ้แล้วเพิ่นมาป้อนแล้วอีหล่าป้อนตัวนี้กันนะ เอาเอาเธอไปใกล้ๆเธอไปใกล้ๆเอาตัวเอาอันอื่นก่อนสิคะลูกอันนี้ก่อนก็ได้ อืมเอาไปอยู่ข้างบนนะคะเอาเธอไปอีกลูกเธอไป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 มาไม่ถึงนะลูกมาไม่ถึงเธอไม่อีกเธอไม่อีก เอออ่าเธอไปใกล้ๆลูกอีหล่าย่านอย่างเพิ่นบ่ต้องย่านเพิ่นดอกลูกอ่ะ มันติดเหรอคะ ไปให้น้องมากินถั่วนะคะป้าดดีแท้ง เอาไปเลี้ยงฮะ กลัวทั้งกลัวทั้งสิให้กินทั้งย่าน ทั้งสิให้กินทั้งย่านนะคะ <laughs> ฝรั่งป้อนถั่วมาเพื่อนๆจ้า <laughs> ฝรั่งสุกเบิดมื้อนี้ฮ้อนแห้งนะคะ เอาเร็วๆลูกเร็วๆ อืม เอาให้หมดเอาเอาขั้นบนก่อนสิลูกอันไหนที่กิน <laughs> เออเอออันร่วงก็เอาซึ่งเอาขึ้นมาให้เขาได้กินได้ จะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะ นะคะ ไหนจัสมินไหนหันหน้ามาหาแม่หน่อย <laughs> เดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็นๆให้พี่เขากินหมดก่อน นี่เหลือหนึ่งอันนะคะเพื่อนๆจ๋าไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยเหลือหนึ่งอันเหลือหนึ่งอัน วับอ้าว <laughs> เอ้ยเพื่อนๆจ้าคลิปนี้พี่นี่ไหวแค่นี้ก็ได้เพื่อนๆเด้อนะคะชอบกดไลค์แชร์กดติดตามนะคะให้อาหารมานะเพื่อนๆเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่หน้าเด้อเพื่อนๆเด้อสวัสดีค่ะ